Cactus One Life
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาแยกเจ้าดินสอดำนะคะ เป็นเมล็ดที่สวนอีกเช่นเคยเนาะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะเจ้าพวกนี้ออกจากดินปลูกก่อนนะ เป็นการแยกพอร์ตนะคะ เป็นรุ่นที่เพาะพร้อมกันกับเจ้าแอตโตนะคะ วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ประมาณ แปด เดือนกว่าๆกับ เก้า เดือนแล้ว เช่นเคยนะ เราก็แกะดินออกจากรากแบบนี้นะคะ ทำให้หมดเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับแอตโตนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมดินนะคะ ด้านล่างจะเป็นขุยมะพร้าวเหมือนเดิม แล้วก็เป็นดินปลูก หลังจากนั้นก็ใช้ทรายหยาบโรยนะคะ แล้วก็พรมน้ำ ขั้นตอนเหมือนกันกับแอตโตเลย แล้วก็ใช้ตะเกียบในการจิ้มดินให้เป็นรูนะคะ แบบนี้ความถี่ความห่างแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็เว้นระยะให้เขาโตสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนก็ได้นะ ระยะห่างนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เพลินๆ วันละถาดสองถาดเนาะ ถ้าทำพร้อมกันทีเดียวคือไม่ไหวนะคะ ปวดหลังเนาะ ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้นำเจ้าต้นอ่อนนี้นะ มาตัดรากนิดนึง เล็มรากเขาออกนะคะ ไม่ต้องตัดเยอะนะทุกคน นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาเขาหย่อนลงหลุมไปเลยนะคะ ขั้นตอนเหมือนแอตโตเป๊ะเลย ค่อยๆหย่อนไปทีละหลุมละหลุมนะคะ ทำเหมือนกันจนเสร็จนะคะทุกคน ก็ยังมีอีกประมาณ สองถึงสาม ชนิดนะคะ ที่ยังไม่แยก วันนี้ก็จะได้เฉพาะต้นนี้เนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆเนาะ สังเกตออกไหมคะ กลมกลืนมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ